กราบสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง โครงสร้างองค์กรชุมชน ระบบสุขภาพชุมชนบ้านปึกครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา เทคนิคการเรียนรู้ชุมชน งานชิ้นนี้เป็นโอกาสให้พวกเราได้ลงพื้นที่จริง ศึกษาระบบสุขภาพของชุมชนบ้านปึก ทั้งในด้านโครงสร้างองค์กร การให้บริการสุขภาพ และความร่วมมือของคนในชุมชนครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปติดตามรับชมการนำเสนอของพวกเราได้เลยครับ ครับผมเราจะมาพูดถึงความเป็นมาและความสำคัญกันก่อนนะครับ ชุมชนบ้านปึก เป็นชุมชนที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะด้านระบบสุขภาพชุมชน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่นะครับ การดูแลสุขภาพในชุมชน ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชน องค์กรท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆครับ ที่ช่วยกันวางแผนและดำเนินงานด้านสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ประสิทธิภาพของการพัฒนาสุขภาพขึ้นอยู่กับโครงสร้างขององค์กรชุมชน ว่ามีความชัดเจนและมีการทำงานร่วมกันเป็นระบบมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อสำรวจและทำความเข้าใจระบบสุขภาพชุมชนบ้านปึกทั้งด้านบริการสุขภาพ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรูปแบบการดูแลสุขภาพของประชาชนครับ สอง เพื่อรวบรวมข้อมูล ปัญหา และความต้องการด้านสุขภาพของคนในชุมชนครับ เพื่อให้เป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนาและส่งเสริมสุขภาพครับ สาม เพื่อวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคครับ สี่ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรชุมชนกับหน่วยงานบริการสุขภาพในพื้นที่ครับ เช่น รพสตบ้านปึก และศูนย์อนามัยครับ ว่ามีการประสานงานและสนับสนุนกันอย่างไรบ้าง ต่อไปจะเป็นขอบเขตการศึกษานะครับ หนึ่ง ด้านเนื้อหาแบ่งออกเป็นสี่หมวดดังนี้ครับ หมวดที่หนึ่ง ประวัติและโครงสร้างของรพสตบ้านปึกครับ หมวดที่สอง ลักษณะประชากรและพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชน หมวดที่สาม ระบบสุขภาพชุมชนและการดูแลรักษาครับ หมวดที่สี่ ความร่วมมือและบทบาทของชุมชนครับ สอง เป็นด้านพื้นที่ครับ ก็คือชุมชนบ้านปึก ตำบลบ้านปึก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีครับ สาม ด้านเวลา ก็คือระยะเวลาตั้งแต่ เก้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการดำเนินการสำรวจชุมชนครับ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมการและวางแผนครับ กิจกรรมที่หนึ่ง ประชุมวางแผนรายละเอียด เช่น กำหนดหัวข้อ เนื้อหา และวัตถุประสงค์ครับ กิจกรรมที่สอง แบ่งหน้าที่การทำงานภายในกลุ่มครับ กิจกรรมที่สาม ประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกครับ เพื่อขออนุญาตและนัดหมายวันเวลาครับ กิจกรรมที่สี่ จัดเตรียมเครื่องมือสำหรับการสำรวจ เช่น แบบสอบถาม หรือว่ากล้องถ่ายรูปเป็นต้นครับ ต่อไปจะเป็นขั้นที่สองนะครับ ขั้นดำเนินการ กิจกรรมที่หนึ่ง ลงพื้นที่สำรวจชุมชนบ้านปึก เก็บข้อมูลเชิงพื้นที่ และข้อมูลทั่วไปของชุมชน กิจกรรมที่สอง สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ รพสตบ้านปึก และชาวบ้านในชุมชน เพื่อรวบรวมข้อมูลในแต่ละหมวดครับ กิจกรรมที่สาม สังเกตสภาพแวดล้อม และพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นดำเนินการครับ ก็คือกิจกรรมที่ หนึ่ง สรุปผลการดำเนินงาน วิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะครับ กิจกรรมที่ สอง จัดทำเล่มรายงานครับ และกิจกรรมที่ สามนำเสนอผลงานครับ ต่อไปจะเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับ หนึ่ง ได้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุขภาพ และปัญหาด้านสุขภาพของคนในชุมชนบ้านปึกครับ สอง ใช้ข้อมูลที่ได้เป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนาและส่งเสริมสุขภาพชุมชนครับ สาม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างนักศึกษา รพสต และคนในชุมชนครับ และ สี่ เพิ่มพูนประสบการณ์จริงด้านการสำรวจและการทำงานสาธารณสุขในพื้นที่ครับ
ข้อมูลพื้นฐานของรพสตบ้านปึกนะคะ บริการหลักที่ให้บริการก็จะมีบริการวัคซีน เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ การรณรงค์วัคซีน งานอนามัยแม่และเด็ก ฝากครรภ์ ตรวจสุขภาพเด็กเล็ก และบริการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ทันตกรรมในระดับเบื้องต้น งานคัดกรองโรคไม่ติดต่อ ความดัน เบาหวาน และคลินิกผู้สูงอายุ การติดตามผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ การควบคุมโรคระบาดในชุมชน เช่น รณรงค์ควบคุมไข้เลือดออก การสอบสวนควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ร่วมกับเทศบาลและทีมสัตวแพทย์ อสมในพื้นที่ การส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉิน และผู้ป่วยที่ต้องการรักษาต่อไปยังโรงพยาบาลชลบุรี โรงพยาบาลศูนย์หลักในอำเภอเมือง และยังมีการเยี่ยมบ้านโดยทีมสุขภาพ ร่วมกับอสมค่ะ
ค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ เราจะมาพูดเรื่องความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างองค์กรชุมชน ระบบสุขภาพชุมชนบ้านปึกค่ะ ตำบลบ้านปึกนะคะ เป็นพื้นที่ชุมชนขนาดกลางในเขตเมืองชายฝั่งของจังหวัดชลบุรี มีลักษณะผสมผสานระหว่างวิถีดั้งเดิมกับความเป็นเมืองสมัยใหม่ คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง ค้าขาย และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชุมชนนี้มีความเข้มแข็งทางสังคม เพราะมีหน่วยงานหลายภาคส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก เป็นหน่วยหลักในการให้บริการ และประสานงานกับเทศบาลและหน่วยงานอื่น ๆ ทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดระบบสุขภาพชุมชน สาม ภาคส่วน คือ ภาคประชาชน ภาควิชาชีพ และภาคพื้นบ้าน ที่ร่วมกันสร้างสุขภาพให้คนในพื้นที่ ภาคประชาชนนะคะ ถือเป็นรากฐานสำคัญของระบบสุขภาพชุมชน เพราะคนในชุมชนมีบทบาทโดยตรงในการดูแลสุขภาพของตนเอง ครอบครัว และชุมชน ส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ยึดโยงกับครอบครัว และนิยมใช้วิถีพื้นบ้าน เช่น การรับประทานอาหารปรุงสุก การออกกำลังกายตามวิถีชีวิต และการใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพเบื้องต้น เช่น ขิง ตะไคร้ หรือฟ้าทะลายโจร เมื่อเจ็บป่วยเล็กน้อยจะดูแลตนเองก่อน แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน หรือไขมันในเลือดสูง ก็จะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนแนวคิดพึ่งตนเองผสมผสานนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรวมกลุ่มของประชาชน เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเยาวชน และกลุ่มเกษตรริมฝั่ง ที่ช่วยกันจัดกิจกรรมออกกำลังกาย ตรวจสุขภาพ และรณรงค์สิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้เป็นทุนทางสังคมเพื่อสุขภาพที่ทำให้ชุมชนบ้านปึกเข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ ภาควิชาชีพนะคะ เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพในพื้นที่ โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ ทำหน้าที่ส่งเสริมป้องกัน ฟื้นฟู และรักษาโรคให้กับประชาชนในทุกกลุ่มวัย มีการดูแลกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมถึงบริการตรวจสุขภาพประจำปี และโครงการรณรงค์ด้านสาธารณสุข เช่น ป้องกันไข้เลือดออก ฉีดวัคซีน และบริการแพทย์แผนไทย แม้บุคลากรจะมีจำนวนจำกัด แต่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลชลบุรีและหน่วยงานภายนอก ทำให้การดำเนินงานด้านสุขภาพของภาควิชาชีพยังคงมีความต่อเนื่องและครอบคลุมค่ะ ภาคพื้นบ้านของตำบลบ้านปึกนะคะ มีรากฐานจากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพที่สืบทอดกันมา ประชาชนยังคงนิยมใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการดูแลสุขภาพ เช่น ขิง ตะไคร้ ฟ้าทะลายโจร และขมิ้นชัน มีการจัดสวนสมุนไพรชุมชนและกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพตามงานบุญหรืองานประเพณี ระบบสุขภาพลักษณะนี้เรียกว่าระบบสุขภาพเชิงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการผสมผสานความรู้ดั้งเดิมเข้ากับการแพทย์สมัยใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของความเชื่อ วิถีชีวิต และความรู้ทางสุขภาพที่เหมาะสมกับบริบทของคนในพื้นที่ การวิเคราะห์เชิงบูรณาการนะคะ เมื่อเรานำข้อมูลทั้ง สาม ภาคส่วนมาวิเคราะห์ร่วมกัน จะเห็นว่าระบบสุขภาพชุมชนตำบลบ้านปึกมีความเชื่อมโยงและพึ่งพากันอย่างเป็นระบบ ภาคประชาชนดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว ภาควิชาชีพให้บริการทางการแพทย์และสนับสนุนองค์ความรู้ ภาคพื้นบ้านช่วยส่งเสริมสุขภาพด้วยภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดระบบสุขภาพชุมชนแบบองค์รวมที่ไม่ใช่เพียงเน้นการรักษาโรค แต่ยังคงครอบคลุมถึงการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาวะ สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ช่วยกันสร้างสุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ผลการศึกษาชุมชนบ้านปึกนะครับ แบ่งเป็น สี่ หมวดดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง ประวัติและโครงสร้างของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยเป็นสถานีอนามัยมาก่อนจะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ จัดตั้งด้วยวัตถุประสงค์คือการดูแลผู้ป่วยหรือประชาชนที่มาใช้บริการ โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลอ่างศิลา และมีการประสานงานกับเทศบาลอ่างศิลา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และอสม ในการจัดกิจกรรมหรือจัดทำโครงการต่างๆ เช่น การออกตรวจทุกวันพฤหัสบดีที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือน และการประสานงานเรื่องผู้ป่วยต่างๆ ระดับจังหวัด ให้ทางอบจชลบุรีนะครับ หมวดที่สองนะครับ ลักษณะประชากรและพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ มีประชาชนมาใช้บริการทุกช่วงวัยนะครับ โดยส่วนโดยส่วนมากที่มาใช้บริการนะครับ เป็นวัยเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี เป็นการมารับวัคซีนต่างๆ และวัยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ โดยโรคที่พบได้บ่อยจะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ต้องได้รับยาต่อเนื่องนะครับ เช่นโรคเบาหวาน ความดัน และไขมันนะครับ โดยคนในชุมชนจะมีการดูแลสุขภาพแตกต่างกันตามแต่ละบุคคลนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์และมีการจะมีตั้งแต่การออกกำลังกาย ทานยาตามที่แพทย์แนะนำและควบคุมอาหารนะครับ จากการสอบถามทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน และลงพื้นที่สังเกตชาวบ้าน มีพฤติกรรมเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการกินที่ติดหวาน หรือการขับรถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อก และไม่สวมหน้ากากอนามัยตอนที่เป็นหวัดนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคหรือปัญหาด้านสุขภาพได้ หมวดที่ สาม ระบบสุขภาพชุมชนและการดูแลรักษานะครับ จากการสอบถามจะพบว่าชาวบ้านชุมชนบ้านปึกนะครับ หากมีอาการป่วยเล็กน้อยจะมีการดูแลตนเอง คือการไปหายารับประทานหรือซื้อยาร้านขายยาใกล้ๆ หรือใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษา เช่น ฟ้าทะลายโจร เท้ายายม่อม ขมิ้นชัน แต่หากมีอาการป่วยที่รุนแรงชาวบ้านชุมชนบ้านปึกส่วนใหญ่นะครับ จะเลือกไปรับการรักษาที่คลินิกใกล้บ้านแทน หรือเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลชลบุรี ส่วนทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก มีการส่งเสริมการรักษาด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันนวดและอบสมุนไพรนะครับ ปัญหาในการให้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ ยังเผชิญข้อจำกัดด้านบุคลากร เนื่องจากไม่มีแพทย์ประจำถาวร ต้องอาศัยแพทย์จากโรงพยาบาลชลบุรีในการออกตรวจนะครับ รวมถึงมีจำนวนผู้ใช้บริการเฉลี่ยต่อวันสูงกว่า ห้าสิบ ราย ซึ่งส่งผลให้บริการบางช่วงล่าช้าครับ หมวดที่ สี่ นะครับ ความร่วมมือและบทบาทของชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก ได้มีการร่วมมือกับอสม โดยมีการให้อสมนะครับ ลงพื้นที่สำรวจและคัดกรองผู้ป่วยสูงอายุ และผู้ป่วยเรื้อรัง และส่งข้อมูลให้รพสตนะครับ และยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เช่นการออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที การลดหวานมันเค็ม มีการประชาสัมพันธ์ทั้งเสียงตามสาย และบนเพจ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ ของรพสตนะครับ ยังมีการทั้งนี้ยังมีการสอบถาม ชาวชุมชนบ้านปึก พบว่าอยากให้มีแพทย์ประจำ เวลาที่เจ็บป่วยจะได้มาใช้บริการ เพราะปัจจุบันคนส่วนมากนิยมไปรับรับการรักษาที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ หรือคลินิก แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง หากมีแพทย์มาประจำก็จะได้ใช้บริการที่รพสตที่รองรับสวัสดิการต่างๆได้อย่างสบายใจ ในส่วนของเครื่องมือถือว่ามีพร้อมไม่ได้ขาดอะไรมากครับ การวิเคราะห์ชุมชนบ้านปึกนะครับ แบ่งเป็น สี่ หมวด หมวดที่ หนึ่ง ประวัติและโครงสร้างของโรงพยาบาลส่วนส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึกนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก เป็นหน่วยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิที่มีรากฐานยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า แสดงถึงความมั่นคงและความต่อเนื่องของการให้บริการด้านสาธารณสุขในพื้นที่ การอยู่ภายใต้ในเขตเทศบาลอ่างศิลา และมีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอสมนะครับ สะท้อนถึงระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการ มีการออกตรวจเยี่ยมชุมชนเป็นประจำ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญของระบบสุขภาพชุมชน หมวดที่ สอง ลักษณะประชากรและพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนนะครับ ประชากรหลักที่ใช้บริการคือ วัยเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี และวัยผู้สูงอายุ อายุมากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยที่ต้องการการดูแลต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน และไขมันในเลือดสูง จุดแข็งประชาชนส่วนใหญ่มีการดูแลสุขภาพเชิงรุกนะครับ จุดอ่อนยังมีพฤติกรรมเสี่ยงด้านสุขภาพ เช่น บริโภคน้ำตาลสูง ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่สวมหน้ากากอนามัย ซึ่งสะท้อนถึงการขาดวินัยสุขภาพนะครับ หมวดที่ สาม นะครับ ระบบสุขภาพชุมชนและการดูแลรักษา ระบบสุขภาพของชุมชนบ้านปึกมีลักษณะผสมระหว่างการพึ่งตนเองและบริการจากภาครัฐนะครับ จุดแข็งนะครับ ชาวบ้านมีการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาครับ เช่น ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน เท้ายายม่อม และให้ความสำคัญกับการแพทย์แผนไทย เช่น มีการนวด อบสมุนไพรนะครับ จุดอ่อนนะครับ มีข้อจำกัดด้านบุคลากร ไม่มีแพทย์ประจำถาวร ต้องอาศัยแพทย์จากโรงพยาบาลชลบุรีเดือนละสองครั้ง และจำนวนผู้รับบริการเฉลี่ย ห้าสิบ คนต่อวัน ทำให้มีเกิดการบริการที่ล่าช้านะครับ หมวดที่ สี่ นะครับ ความความร่วมมือและบทบาทของชุมชน โรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ มีการร่วมมือกับอสม และชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ โดยอสม มีบทบาทสำคัญในการคัดกรองและรายงานข้อมูลสุขภาพ มีการรณรงค์ลดหวานมันเค็ม และมีกิจกรรมออกกำลังกายผ่านสื่อออนไลน์และเสียงตามสาย อย่างไรก็ตาม ประชาชนยังรู้สึกว่าบริการไม่ครบถ้วนเพราะขาดแพทย์ประจำ ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกไปโรงพยาบาลชลบุรีและคลินิกเอกชนที่มีค่าใช้จ่ายสูงครับ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ สวอต ของชุมชนบ้านปึกนะครับ จุดแข็ง หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปึก มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ มีความน่าเชื่อถือในชุมชน สอง มีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งนะครับ กับเทศบาลอ่างศิลา อบจชลบุรี กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมนะครับ สาม อสมทำงานเชิงรุก ลงพื้นที่สำรวจคัดกรองผู้ป่วยเรื้อรังและผู้สูงอายุนะครับ สี่ มีบริการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรนะครับ เช่น การนวดและอบสมุนไพร ห้า มีการมีระบบสื่อสารประชาสัมพันธ์หลายช่องทางนะครับ เช่น เสียงตามสาย เฟซบุ๊ก และ ไลน์ นะครับ จุดอ่อน ขาดแพทย์ประจำนะครับ สอง บุคลากรและทรัพยากรไม่เพียงพอนะครับ สาม ชาวบ้านบางส่วนยังมีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ เช่น มีการกินติดหวาน ไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ สี่ ประชาชนบางส่วนขาดความเชื่อมั่นในบริการนะครับ ห้า การจัดการข้อมูลและสุขภาพ ติดตามผู้ป่วยยังไม่ทั่วถึงนะครับ โอกาสนะครับ หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอบจชลบุรี สอง ประชาชนสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ สาม เทคโนโลยีช่วยเพิ่มช่องทางการสื่อสารนะครับ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ สี่ แนวทางแพทย์ผสมผสานนะครับ ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นสามารถต่อยอดได้ ห้า นโยบายภาครัฐสนับสนุนระบบสุขภาพปฐมภูมิอย่างต่อเนื่อง ภัยอุปสรรคและภัยคุกคามนะครับ หนึ่ง การแข่งขันจากคลินิกเอกชนและโรงพยาบาลชลบุรีที่มีแพทย์ประจำและเครื่องมือครบครัน สอง พฤติกรรมเสี่ยงของประชาชนยังสูงนะครับ สาม การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมเมือง เพิ่มผู้ติดผู้ป่วยโรคเรื้อรังและความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพนะครับ สี่ ข้อจำกัดด้านงบประมาณและบุคลากรของภาครัฐ ห้า คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมน้อย ทำให้ขาดแรงสนับสนุนระยะยาวครับ
สรุปผลการสำรวจชุมชน จากการลงพื้นที่สำรวจชุมชนบ้านปึก สามารถสรุปได้ว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เลือกที่จะแก้ไขปัญหาความเจ็บป่วยด้วยระบบการดูแลสุขภาพของตนเองเป็นอันดับแรก เป็นเพราะชาวบ้านให้ความสำคัญในเรื่องของความรวดเร็ว และความสะดวกสบายในการเข้าไปรับบริการ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย เนื่องจากชาวบ้านส่วนหนึ่งเกรงว่าการเข้าไปรับบริการทางการแพทย์จะนำมาซึ่งภาระค่าใช้จ่ายที่สูง อีกทั้งชาวบ้านยังมีระบบความคิดที่เชื่อว่าอาการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยก็สามารถบรรเทาได้ด้วยตนเอง หรือจากการซื้อยามารับประทาน ต่อไปนะคะ จะเป็นปัญหาและอุปสรรคจากการลงพื้นที่ จากการลงพื้นที่สำรวจสุขภาพชุมชนของบ้านปึก เราพบปัญหาที่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลในการตอบคำถามกับเรา และชาวบ้านไม่มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มหรือออกมาทำกิจกรรมข้างนอก ทำให้เราเกิดความยากลำบากในการเก็บข้อมูล และใช้เวลานานในการลงพื้นที่ค่ะ บทเรียนที่ได้รับจากการลงพื้นที่นะคะ บทเรียนที่เราได้รับจากการลงพื้นที่ คือในการตั้งคำถาม เราควรคิดข้อคำถามที่ครอบคลุมมากกว่านี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ข้อมูลในเชิงลึก และเราควรสำรวจชุมชนเบื้องต้นก่อนที่จะไปลงพื้นที่ ว่าช่วงเวลาและสถานที่ใดที่ชาวบ้านมักจะรวมตัวกันหรือออกมาทำกิจกรรมกัน เพื่อที่เราจะได้ข้อมูลที่หลากหลายและครบถ้วนมากกว่านี้ค่ะ แนวทางการใช้เครื่องมือระบบสุขภาพชุมชน ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนในอนาคต เพื่อแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงและยกระดับการจัดการสุขภาพชุมชนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แนวทางการพัฒนาชุมชนในอนาคต จึงควรมุ่งเน้นไปที่การวางแผนโครงสร้าง โดยใช้เครื่องมือระบบสุขภาพชุมชนเป็นกลไกหลักในการพัฒนา เนื่องจากเครื่องมือระบบสุขภาพชุมชน จะทำให้เข้าใจถึงระบบวิธีคิด โลกทัศน์ พฤติกรรม ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของท้องถิ่น และทำให้เห็นทั้งปัญหา ศักยภาพ และทุนทางสังคมทางด้านสุขภาพของชุมชน ชุมชนตำบลบ้านปึก สามารถนำเครื่องมือระบบสุขภาพชุมชน มาวิเคราะห์และพัฒนาชุมชนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือการพัฒนาโครงสร้างบริการและบุคลากร ที่เน้นการบริหารทรัพยากรมนุษย์ให้สอดคล้องกับจำนวนประชากรในชุมชน โดยการประเมินและเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ เช่น จัดให้มีแพทย์ประจำให้เพียงพอต่อความต้องการและความเหมาะสมกับโรคหลักของคนในชุมชน อีกทั้งเสริมสร้างศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุข หรือที่เราเรียกว่า อสม ให้เป็นกลุ่มหลักที่สามารถติดตามและเฝ้าระวังกลุ่มโรคหลักในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ สอง การจัดการข้อมูลและสร้างองค์ความรู้ โดยการสร้างระบบข้อมูลสุขภาพชุมชน เพื่อที่จะใช้วิเคราะห์พฤติกรรมเสี่ยงของคนในชุมชนได้อย่างแม่นยำ และใช้ช่องทางการสื่อสารที่คนในชุมชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายหรือมีอยู่แล้ว เช่น สื่อออนไลน์และเสียงตามสาย โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้ที่ถูกต้องและปลอดภัยเกี่ยวกับการดูแลตนเอง รวมถึงการเน้นย้ำสัญญาณอันตรายที่ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการประเมินอาการผิดพลาด และข้อที่สามนะคะ คือการร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ คือการจัดทำข้อตกลงหรือกติกาชุมชนเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การรณรงค์ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร้านค้าชุมชน หรือการจัดให้มีการอบรมหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองในชุมชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ